ครั้งก่อนเรารีวิวเกี่ยวกับตัว Harddisk Docking Station Box นี้ไปนะครับ คราวนี้เราจะมา Format Harddisk กันนะครับ แต่ว่าคราวนี้เราเจอปัญหาว่า Harddisk ตัวที่เรากำลังจะทำเนี่ยมี Partition หนึ่งครับที่ไม่สามารถที่จะลบได้ ซึ่งวิดีโอนี้จะมีวิธีแก้ให้นะครับ และเรื่องสุดท้ายเราจะทำการ Format Harddisk ลูกนี้ให้สามารถใช้ได้ทั้งเครื่อง Mac แล้วก็เครื่อง Windows ด้วย ซึ่งผมจะใช้ Harddisk ลูกนี้ในการแลกข้อมูลกันระหว่างเครื่อง Windows กับเครื่อง Mac นะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราจะเข้าไปจัดการ Partition ของ Harddisk นะครับ บนเครื่อง Windows เนี่ยจะใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Disk Management ซึ่งผมจะทำการลบ Partition เดิมของ Harddisk ลูกนี้นะครับ แล้วก็พบว่า Harddisk หมายเลข 2 ที่ต้องการลบเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 Partition แต่จะมี Drive อยู่ 2 Drive นะครับ ก็คือ Drive F กับ Drive G และปกติเวลาที่จะทำการลบ Partition ก็จะคลิกขวาที่ Partition นั้นนะครับ แล้วก็เลือก Delete Volume ทีนี้มันจะมีอยู่ partition หนึ่งครับ ซึ่งเป็น partition อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน มีขนาด 517 เมกะไบต์ ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็จะไม่มีหัวข้อให้ delete volume นะครับ และ partition ที่มีปัญหานี้ก็ยังขวางระหว่าง partition แรกกับ partition ที่ 2 ซ้ายกับขวาอยู่นะครับ และถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ เวลาที่เราสร้าง partition ใหม่ มันก็จะต้องเป็น2 drive ซึ่งตอนนี้ผมไม่ต้องการนะครับ ผมต้องการรวม hard disk ตัวนี้ให้เป็น drive drive เดียวเลย เพื่อใช้เก็บข้อมูล และวิธีการแก้ปัญหาในครั้งนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ช่อง Search แล้วพิมพ์อักษร 3 ตัวคือ C M D จากนั้นเลือก Run ด้วย Administrator และเราต้องใช้ Command Prompt ในการเข้าไปจัดการ Partition ในครั้งนี้นะครับ วิธีการใช้ Command Prompt เนี่ยเราจะต้องพิมพ์คำสั่งเข้าไปเอง คำสั่งที่ใช้พิมพ์เนี่ยนะครับคำสั่งแรกจะเป็นคำสั่ง diskpart ซึ่งย่อมาจาก disk partition นะครับคำสั่งนี้ใน Windows ทุกเวอร์ชันเนี่ยมีใช้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องหามาติดตั้ง และเมื่อเห็น prompt ของ diskpart ให้เราพิมพ์คำสั่ง list disk ลงไปครับ ตรงนี้ใช้ในการดูว่าตัวเครื่องของเราเนี่ยมี Harddisk ติดตั้งอยู่กี่อันนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีอยู่2 disk disk เบอร์ 0 กับ disk เบอร์ 2 และ Harddisk ที่เราต้องการจะลบนะครับ ก็จะเป็น disk เบอร์ 2 เราก็จะพิมพ์คำสั่ง select แบบย่อๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย disk 2 เป็นการเลือกว่าเราจะเข้าไปจัดการเกี่ยวกับ disk ตัวนี้ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง list partition ครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผลของการรายงานเนี่ยโชว์เฉพาะ partition ที่มีอยู่ 1 partition นะครับ ไม่ใช่ 3 partition เนื่องจากว่า 2 partition ซ้ายขวาเนี่ยเราทำการลบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะคงเหลือ partition ตรงกลาง ซึ่งก็คือ partition หมายเลข 2 มีขนาด 517 เมกะไบต์ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง select partition หมายเลข 2 พิมพ์แบบย่อๆ ก็จะได้คำสั่งแบบนี้นะครับ และทำการลบโดยใช้คำสั่ง delete partition overwrite ตอนนี้จะเห็นว่า partition ที่ขวางอยู่หายไปแล้วนะครับ จากนั้นให้เราคลิกขวาเพื่อที่จะทำการสร้าง partition ได้เลย และตอนนี้ผมจะไม่เลือกสร้าง partition เป็นแบบ NTFS นะครับ แต่จะเลือกสร้าง partition เป็นลักษณะ ExFAT ซึ่ง partition NTFS ที่ไม่เลือกนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับ Windows เท่านั้น แต่ถ้าเป็น partition ExFAT นะครับ จะสามารถใช้ได้ทั้ง Windows แล้วก็เครื่อง Mac เพราะฉะนั้นตามวัตถุประสงค์ของเราเราจะเลือกใช้เป็น ExFAT นะครับ ตั้งชื่อแล้วก็กด next ต่อไป จากนั้นกด finish เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ส่วนโปรแกรม DiskPart ที่เปิดอยู่ก็พิมพ์คำสั่ง exit เพื่อออกจากโปรแกรมได้เลย ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณอยากทดสอบว่า Drive ที่สร้างมาใหม่เนี้สามารถใช้กับ Windows ได้ไหมนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะทดลองสร้างโฟลเดอร์ ถ้าหากว่าสร้างได้ก็แสดงว่า Windows เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอาดิสตัวนี้ไปทดลองต่อกับเครื่อง Mac นะครับ มันก็จะใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถเขียนมาถามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ